พวกที่เป็นปวดเข่านะครับ ก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับ ผมทดลองมาทุกอย่างแล้วหันมาทานดีบูนกันนะครับ หายแน่นอนครับ คือไม่มีว่าจ้างแน่นอนจะเอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับ
จริงๆอยากจะค้อนมาทุบนี่เลยโยมมันปวดมากนะโยมสองข้างเลยมันนึกอย่างนั้นจริงๆนะโยมปวดแบบอยากจะทุบหัวเข่าจริงๆ
คุ้มค่ากับที่เราซื้อมาไหมคะ
คุ้มมาก
คุ้มมาก
สุดคุ้ม
โอ้สุดคุ้มเลยนะคะ
ถ้าผมเจอขนาดนี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอก
อ๋อ
ครับผมจริงๆเรื่องนี้พูดจากใจจริง
เหมือนได้ขาใหม่เหมือนได้ร่างกายเรากลับคืนมาเหมือนที่เราเคยแข็งแรง
สวัสดีค่ะพรพัฒน์ดีบูนดูแลกระดูกและข้อนะคะ ดีบูนของเรานะคะจะมีอยู่ 2 แบบค่ะ จะมีตัวดีบูนแบบแคปซูลตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเรียกว่าดีบูนชนิดผงชงดื่มค่ะ ดีบูนของเราจัดจำหน่ายมาแล้ว 13 ปี ลูกค้าทั่วประเทศทานแล้วเห็นผล เชื่อว่าลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ คงเคยเห็นตัวดีบูนของเราผ่านตามมาบ้างแล้ว เดี๋ยววันนี้พรพัฒน์จะพาทุกท่านไปชมว่าดีบูนของเราดีจริงไหม ทานแล้วเห็นผลจริงไหมค่ะ จากเคสสัมภาษณ์ลูกค้าทั่วประเทศเลยค่ะ ไปรับชมคลิปกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ ก็อยู่กับลูกค้านะคะ ที่ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้นะคะ ที่เรียกได้ว่าโด่งดังมากๆในโลกออนไลน์ตอนนี้ แล้วก็คุณภาพนะคะ ลูกค้าประทับใจสั่งทานต่อเนื่องแล้วก็มีการบอกต่ออย่างแพร่หลายนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะ มีความประทับใจกับสินค้าตัวนี้มากๆ แล้วอยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะ ก่อนทานนะคะพี่พิมวันมีอาการปวดส่วนไหนในร่างกายคะ
ปวดหน้าขาล้าวมาที่ขาหนีบ
อ๋อ
แต่ปกติพี่เป็นหมอนรองกระดูก
อือหือ
พี่หมอนรองกระดูกพี่แตกแล้วพี่ผ่า
ค่ะ
หลังมาแล้วหนึ่งครั้ง
หนึ่งครั้ง
แล้วก็ผ่าสะโพกมาครั้งหนึ่งแล้วล่าสุดคุณหมอก็นัดจะผ่าครั้งที่สาม
ค่ะ
แต่ว่าพอดีพี่มาเจอดีบูนก่อน
เจอดีบูนก่อนเห็นบอกว่าพี่พิมวันเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยต้องนอนติดเตียงใช่ไหมคะ
ค่ะ พี่จะเดินระยะใกล้ ๆ เพราะว่ามันเดินไม่ได้ พอเดินแล้วว่าขามันจะอ่อนแรงมันจะพับ
ค่ะ
แล้วอยู่มาวันหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
พี่นั่งหันหลังเนี่ยแหละ
ค่ะ
แล้วพี่ฟังเปิด YouTube ดูพี่ได้ยินคนพูดว่า
อือฮะ
ปกติผมเดินไม่ได้
อือฮึ
ตอนเนี้ยผมออกมาวิ่งได้เหมือนเดิม
อืม
พี่ก็เลยรีบหันไปดูว่าเขาทำอะไรเหรอเขาอะไรเขาก็บอกว่า
อ๋อ เป็นอาการเหมือนเราใช่ไหมคะ
ค่ะใช่แล้วเขาก็อายุเยอะกว่า
อือฮึ
อายุเยอะกว่ามากแล้วเขาก็บอกว่าเขาว่าทานดีบูนหลังจากว่าเขาบอกทานดีบูนพี่ก็สนใจพี่ก็โทรไปหาเลย
แล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ลองผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าพูดง่ายๆเลยนะคะ บูดีบูนกล่องนึงเนี่ยมันมี5ซองทานได้5วันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ประมาณวันที่7
ค่ะ
ก็คือ1สัปดาห์เราจะเริ่มเห็นผลเลยจากว่าขาที่เราเดินไม่เท่ากันเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
เดินกระเพกกระเพกเนี่ยขาเราเหยียบได้เต็มเท้าขึ้น
อือฮึ
ไม่มีเหมือนเจ็บตรงขาหรืออะไรเงี้ยเดินได้ปกติเหมือนเราไม่เป็นอะไรเลย
อ๋อ
ซึ่ง
ค่ะ
พี่อ่ะ
ค่ะ
นัดหมอแล้วว่าอีกเดือนนึงอ่ะ
อือฮึ
อาจจะต้องผ่า
อ๋อค่ะ
แต่พอเอิญมาเจอนี่พี่ก็โชคดีไปไม่ต้องผ่ารอบสามเท่ากับว่าถ้าพี่ไปผ่าอีกรอบนึง
ค่ะ
พี่เสียมากกว่านี้แน่นอน
อื
และอีกอย่างหนึ่งช่วงพักฟื้นไม่ใช่ 3 เดือนนะคะ 6 เดือนนะคะเพื่อจะกลับมาเดินได้อีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็เสี่ยงว่าเราจะเดินได้หรือไม่ได้เพราะเขาไม่ได้รับประกัน
ที่จะมานี้ต้องเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะว่าพี่พิมพวรรณเนี่ยเป็นคนโทรหาบุ๊กว่าอยากรีวิวสินค้าดีๆให้เนาะแล้วบอกว่าสินค้าดีๆแฟนพี่พิมพวรรณบอกว่าคุณต้องรีวิวให้
ใช่ค่ะใช่บอกว่า
เขา ใช่ไหมคะ
เผื่อคนอื่นเนี่ยคือเป็นเหมือนเราอ่ะเขาจะได้หายไว้ว่าเวลาเป็นมันทรมานครอบครัวพี่ทุกคนพอใจแล้วก็ดีใจที่ได้หายเหมือนเราได้ชีวิตใหม่
นี่นะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะพี่บอกว่าเหมือนกับเราได้ชีวิตใหม่นั่นคือหมายความว่าดีบูนตอบโจทย์ในเรื่องอาการปวดข้อปวดเข่าได้เป็นอย่างดีนะคะใครที่ฟังคลิปนี้ก็ไม่ต้องลังเลเลย
ค่ะใช่คุ้มจริงๆค่ะกับโรคที่เราเป็นอยู่แล้วเราไม่ต้องทรมานอีกต่อไป
น่ารักมากๆเลยนะคะนี่ก็เป็นเสียงจากพี่พิมพวรรณนะคะใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะลองเลยตัดสินใจซื้อเลยนะคะตามเบอร์ด้านล่างนะคะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะทำไมถึงตัดสินใจเลือกทานดีบูนนะคะ
เพราะว่าเห็นไปสัมภาษณ์อยู่ไอ้ยูทูบก็บอกว่าดีขึ้นผมก็เลยโทรไปเลย
ค่ะก็เห็นว่าหลายๆเคสเขากินแล้วดีขึ้นใช่ไหมก็เลยแบบมั่นใจแล้วหลังจากที่ได้ทานนะคะพี่วิทยาศักดิ์ดีขึ้นอย่างที่เขาพูดกันไหมคะ
ครับ ครับดีขึ้นครับ
ดีขึ้นเนาะเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ทานเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะมันดีขึ้นตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่
ซองที่สองอ่ะ
ซองที่สองเท่านั้นเองหมายถึงว่าวันที่สองก็ดีขึ้นแล้วก็คือหลังจากที่เราได้ทานเนี่ยอาการปวดหายไปไหมคะ
ครับ
หายไปเลยเราสัมผัสตั้งแต่สองซองแรกนะคะแล้วเห็นบอกว่าตอนนี้เดินได้คล่องแล้วใช่ไหมคะจากที่เราเคยเดินเจ็บทรมานเนาะเดินตอนนี้เห็นว่าเดินคล่องเลยแล้วไม่ปวด
ครับไม่ปวดแล้ว
ไม่ปวดเนาะ
ไม่ปวด
โอเคค่ะถ้ามีคะแนนให้ดีบูนสัก10 คะแนนค่ะพี่วิทยาศักดิ์ให้ดีบูนเท่าไหร่ดีคะ
ให้100 คะแนนเลย
โอ้โหมี10ให้100
มันหนักมากคือหัวเข่าหัวเข่านี่มันบวมเป่งเลย
ค่ะ
แล้วก็เดินลำบาก
เดินลำบากเนาะเป็นมากี่ปีแล้วคะ
รู้สึกจะ3 ปี
เป็นมา3 ปีเนาะค่ะแล้วเห็นบอกว่าเมื่อก่อนเคยไปหาคุณหมอมาแล้ว
มาไปตั้ง 3-4 ครั้งที่ไปโรงพยาบาลเนาะ
ค่ะ
มันหนักเข้าหมอเขาถามว่า ลุงผ่าไหม
ค่ะ
ก็เมื่อมันปวดมากๆก็แล้วแต่หมอจะทำเพราะว่าผ่าก็ผ่าแต่พอเขาว่าอีกประมาณ15 วันให้ลุงมาทีนี้ก็ใบนัดผมก็ถือไว้ไม่กล้าออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้น
ค่ะ
กลัวจะถึงวันผ่าก็ ก่อนจะเอาไว้นะโทรไปหาแฟนแฟนเขาบอกว่า อย่าเพิ่งผ่านะ ทีนี้เลยมาหา ผลิตภัณฑ์นี้กินเลยมาเจอดีบูน
ค่ะ แล้วหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะคุณพี่อุทัยมีสัมผัสได้ว่ามีอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างคะ
ก็รู้สึกว่ากินวันแรกก็ยังเริ่มจะดีแต่ว่าไม่เพราะว่าเคยกินอาหารอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่มั่นใจนะครับพอซองที่3ซองที่4เอ๊ะพูดกับแฟนนะทำไมมัน ไอ้ที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบยุบ
มันรู้ว่าดีขึ้นตั้งแต่3 ซองแรกอาการที่เข่าบวมแดงก็คือลดลง
ใช่
ค่ะ
พอเจอ5 ซอง ดีขึ้นทีนี้ ก็เหลือปวดนิดๆข้างในอ่ะ กล่องที่3ว่างั้นเถอะ
ค่ะ
กินเหลืออยู่2 ซอง
ค่ะ
ปวดข้างในแทบจะไม่มีแล้ว
โอ้โฮผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยเนาะลูกค้านะคะมีปัญหาปวดข้อปวดเข่าแล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าที่ชื่อว่าผลิตภัณฑ์ดีบูนตัวนี้นะคะและอาการปวดเข่าเห็นผลชัดเจนและไวมากๆเลยนะคะวันนี้ลูกค้าอยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆเดี๋ยวเรามาฟังเสียงจากคนใช้จริงกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณลุงชื่อคุณลุงอะไรคะ
สวัสดีครับ คุณรัชเดชฮะ
รัชเดชเนาะเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
ครับ จังหวัดสระบุรีนี่แหละครับ
ตอนนี้คุณลุงอายุเท่าไรแล้วคะ
72ฮะ ครับ
72เมื่อก่อนทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ก็เป็นนักการเมืองมาตลอด
อ๋อเป็นนักการเมืองนะคะ
ครับ
วันนี้นะคะคุณลุงก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆโดยการที่เมื่อก่อนเห็นว่ามีอาการปวดเข่าใช่ไหมคะอยากให้คุณลุงเล่านิดหนึ่งอะค่ะว่าตอนที่ปวดมีอาการปวดยังไงบ้างคะ
ใช่ครับใช่ คือสองเข่าสองข้างเนี่ยปวดเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับคือผมประมาณปวดประมาณ2 เดือน
ค่ะ
ผมก็รู้แล้วว่าเข่าเสื่อมทดลองทางแพทย์ทางเลือกอะครับ
อ๋อค่ะ
ไปกดมั่งไปอะไรเงี้ยครับ
อ๋อไปนวดมาบ้างไปทำอ๋อค่ะแต่ก็ไม่ดีขึ้นเนาะ
ไปนวดบ้างอะไรเงี้ย ไม่ดีขึ้น
แล้วเห็นตัวโฆษณาดีบูนจากช่องทางไหนคะ
ช่องทางYouTube เนี่ยครับครับ
ยูทูบเนาะก็เห็นปุ๊บออกก็เรียกได้ว่าเห็นแล้วแบบเห็นคนลูกค้าปุ๊กที่เขาทานให้สัมภาษณ์ก็ทานดีแล้วก็เลยอยากจะลองบ้างใช่ไหมคะ
ครับก็ทดลองจะทดลองดูฮะ
อ๋อค่ะแล้วหลังจากที่เราได้ลองอะค่ะเรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เราทานที่ซองที่เท่าไรคะ
คือซองแรกเลยนะครับผมทานก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรก
อือฮึ
แล้วก็เอ๊ะพอดีขึ้นก็ทานไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ทานเรื่อยๆแล้วก็พอถึงจนครบก็หายเลย
ค่ะ ค่ะ
5 ชุดหนึ่ง
5 ซองนะคะก็เรียกได้ว่าทานดีขึ้นตั้งแต่1ซองแรกนะคะเพราะว่า1กล่องนี้มันมี5ซองพอทานครบ5ซอง1กล่องตอนนี้เห็นคุณลุงบอกว่ากล้าพูดได้อย่างมั่นใจเลยว่าตอนนี้อาการหายปวดแบบปลิดทิ้งเลย
เดือนหนึ่ง ครับ ครับหายแน่นอน
หายแน่นอนนะคะ
หาย 100%
โอ้โฮสุดยอดมากๆเลย
พวกที่เป็นปวดเข่านะครับก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับผมทดลองมาทุกอย่างแล้วหันมาทานดีบูนกันนะครับหายแน่นอนครับคือไม่มีว่าจ้างแน่นอนจะเอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับ <laughs> ครับ
ค่ะ โอ้โฮ ค่ะขอบคุณนะคะน่ารักมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับ
ผลิตภัณฑ์ของเราจัดจำหน่ายมายาวนานถึง 13 ปี จึงมีผู้ใช้ทั่วประเทศทานจริงเห็นผลจริงให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ ว่าสินค้าดีบูนเนี่ยสามารถตอบโจทย์ผู้ที่มีอาการปวดข้อปวดเข่าได้เป็นอย่างดีค่ะ ใน 1 กล่องดีบูนของเราจะบรรจุอยู่ 5 ซอง ชงดื่มได้ 5 วันค่ะ เดี๋ยววันนี้พรพัฒน์จะชงดื่มให้ทุกท่านดูกันเลยค่ะ ว่าดีบูนของเราเนี่ยปลอดภัยจริงไหม เพื่อตอกย้ำความมั่นใจให้ลูกค้าค่ะ ชงดื่มแบบนี้ง่ายๆเลยค่ะ นี่นะคะทุกท่าน ตอนเราชงดื่มน้ำก็จะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้เลยค่ะ พรพัฒน์จะดื่มให้ทุกท่านดูกันเลยค่ะ หมดแล้วค่ะ ทานง่ายไม่ขมไม่ฝาดไม่เฝื่อนไม่คาวเลยนะคะ ถ้าท่านมีอาการปวดอยู่อย่าปล่อยทิ้งไว้นานรีบรักษาก่อนจะสายเกินแก้สำหรับท่านไหนที่มีอาการปวดข้อปวดเข่าปวดหลังปวดเอวเก๊าท์รูมาตอยด์กระดูกทับเส้น สามารถติดต่อหาพรพัฒน์ตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ สั่งของเราการันตีได้เลยนะคะ ว่าเป็นของแท้ทุกกล่องค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่สั่งจากพรพัฒน์ไปแล้ว ลูกค้าเช็คว่าเป็นของปลอมพรพัฒน์การันตีให้เลย คืนเงินให้ทุกท่าน 100,000 บาทค่ะสำหรับวันนี้พรพัฒน์ดีบูนศูนย์จำหน่ายดีบูนสำนักงานใหญ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ